สื่อการเรียนรู้ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วิชาการงานอาชีพ หน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่อง เครื่องมือและอุปกรณ์ปลูกไม้ดอกไม้ประดับ ครูผู้สอน ครูทวีศักดิ์ รอดภัย คลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้ถึงเครื่องมือและอุปกรณ์ปลูกไม้ดอกไม้ประดับกันนะครับ การปลูกไม้ดอกไม้ประดับ นอกจากจะต้องเตรียมพันธุ์พืช เตรียมดิน เตรียมปุ๋ยแล้วเนี่ยนะครับ เรายังต้องเตรียมเครื่องมือและอุปกรณ์ในการปลูกพืชให้พร้อมนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่าเครื่องมือในการปลูกไม้ดอกไม้ประดับนั้นมีอะไรบ้าง เครื่องมืออย่างแรกนะครับ คือบัวรดน้ำ บัวรดน้ำมีหลายชนิด มีทั้งเป็นโลหะแล้วก็เป็นพลาสติก เหมาะสำหรับใช้รดน้ำต้นไม้ที่มีขนาดเล็ก ต้นไม้อ่อนหรือต้นกล้าเล็กๆนะครับ ใช้งานโดยการเติมน้ำลงไปในบัวรดน้ำในปริมาณที่ตัวเองสามารถยกได้นะครับ แล้วก็จับที่หูหิ้ว แล้วก็ไปรดน้ำต้นไม้ให้สูงประมาณสัก สามสิบเซนนะครับ ก็คือยกสูงจากพื้นประมาณ สามสิบ เซน หลังจากที่เราใช้บัวรดน้ำ รดน้ำต้นไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นะเราก็มีวิธีการเก็บรักษาหลังจากใช้งานเสร็จแล้วทุกครั้งนะครับ เราจะต้องนำบัวรดน้ำนั้นมาเทน้ำออกให้หมดนะครับ แล้วก็ล้างเก็บให้เรียบร้อย โดยการนำไปคว่ำหรือแขวนให้เป็นระเบียบ บัวรดน้ำที่เป็นพลาสติกนะครับ นักเรียนพยายามอย่าให้โดนแสงแดดนะครับ เพราะจะทำให้บัวรดน้ำนั้นนะครับ เสียหายได้ง่ายจากความร้อนเพราะเป็นพลาสติก แล้วจะใช้งานกับเราได้ไม่ยาวนานนะครับ อุปกรณ์ในการปลูกไม้ดอกไม้ประดับอย่างที่สองนะครับ ก็คือถังน้ำ อันนี้นักเรียนคงจะรู้จักกันดีนะครับ ทุกบ้านคงจะมีใช้แล้ว มีทั้งชนิดที่เป็นสังกะสีและเป็นพลาสติกนะครับ ใช้ตักน้ำรดน้ำต้นไม้ที่โตและแข็งแรงแล้ว หรืออาจจะใช้ถังน้ำตักน้ำไปใส่ในบัวรดน้ำก็ได้นะครับ โดยตักจากบ่อหรือสระน้ำนะครับ แล้วใช้มือวักนะครับในถังนะครับ ใส่ต้นไม้เล็กๆ หรือต้นไม้อ่อนๆ เพราะจะทำให้ต้นไม้นั้นไม่หักไม่โยกนะครับ ส่วนการเก็บรักษาถังน้ำ เมื่อใช้เสร็จแล้วก็ล้างทำความสะอาดนะครับ คว่ำให้แห้งแล้วเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย ส่วนถังน้ำที่เป็นพลาสติก นักเรียนก็อย่าไปคว่ำตากแดดนะครับ เพราะจะทำให้พลาสติกกรอบแล้วก็แตกครับ ทำให้ถังน้ำของเราแตกแล้วก็ใช้งานไม่ได้นะครับ ฉะนั้นนักเรียนควรจะคว่ำไว้ในที่ร่มนะครับ เครื่องมือและอุปกรณ์ปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ชิ้นต่อไปก็คือสายยางนะครับ ควรใช้สายยางที่มีหัวฉีด ซึ่งสามารถปรับระดับความแรงของน้ำได้นะครับ ตอนปลายสายยางต่อเข้ากับก๊อกน้ำนะครับ ถือป้ายอีกข้างหนึ่งไว้ที่มีหัวฉีด รดน้ำต้นไม้นะครับ โดยน้ำที่ไหลออกมามีลักษณะคล้ายฝนตกนะครับ หรือว่าคล้ายฝักบัว แต่นักเรียนจะต้องปรับน้ำให้เป็นละอองมากที่สุดนะครับ เพื่อจะได้รดน้ำต้นไม้ที่มีลักษณะใบหรือกิ่งก้านที่ไม่แข็งแรงได้นะครับ เมื่อใช้เสร็จเรียบร้อยแล้ว การเก็บรักษาหลังจากใช้งานเสร็จทุกครั้งนะครับ ก็ม้วนสายยางเก็บให้เรียบร้อย ไม่ควรนำสายยางนั้นไปทิ้งไว้กลางแจ้งหรือว่าถูกแดดนะครับ เพราะสายยางจะเสื่อมคุณภาพได้เร็วนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ไม่ดีเท่าที่ควร เครื่องมือในการปลูกไม้ดอกไม้ประดับชิ้นต่อไปนะครับ ก็คือเสียมนักเรียนคงรู้จักกันดีนะครับ เสียมเนี่ยด้ามจะเป็นไม้นะครับ ส่วนตัวเสียมจะเป็นโลหะ หรือบางชนิดทั้งด้ามทั้งเสียม ทั้งตัวเสียมนั้นเป็นโลหะทั้งทั้งหมดเลยนะครับ โดยทั่วไปเสียมจะทำด้วยโลหะนะครับ ส่วนด้ามจับก็จะทำด้วยไม้หรือโลหะ ใช้สำหรับขุดหลุมเล็กๆนะครับ หรือใช้พรวนดินในที่แคบๆ หรือในที่เล็กๆ ที่เราที่จอบเข้าไปไม่ได้นะครับ ก็จะใช้เสียมนะครับ เข้าไปพรวนดินรอบๆต้นไม้ รอบๆโคนต้นพืช เมื่อใช้เสร็จแล้วนะครับ การเก็บรักษาหลังจากใช้งานทุกครั้งก็จะต้องล้างทำความสะอาดเช็ดให้แห้ง แล้วก็ทาน้ำมันกันสนิมส่วนที่เป็นโลหะนะครับ ถ้าด้ามที่เป็นไม้หลวมหรือว่าชำรุดต้องรีบซ่อมแซมให้กระชับและแน่นนะครับ เพราะถ้าบิดงออาจจะ ทำให้เราได้รับบาดเจ็บหรือเกิดอันตรายจากการใช้ได้นะครับ มือปลูกไม้ดอกไม้ประดับชนิดต่อไปคือจอบนะครับ ตัวจอบมักจะทำด้วยโลหะ ด้ามจอบบางทีก็เป็นไม้หรือว่าโลหะนะครับ หน้าจอบจะมีเว้านะครับ หน้าจอบนะที่เป็นโลหะจะเว้า ด้านข้างๆก็จะมีความแหลมและคมด้วย เมื่อขุดลงไปในดินแล้วจะทำให้เราขุดง่ายขึ้นนะครับ จอบใช้สำหรับขุดดินที่มีความลักษณะแข็ง นะครับ ดินที่มีลักษณะแข็งและเหนียว ใช้ขุดพลิกหน้าดินหรือ ยกร่องที่จะปลูกพืช หรือว่ายกแปลงปลูกนะครับ เขาเรียกกันถ้าภาษาเกษตรกรรมเขาเรียกว่ายกร่องแปลงปลูก จอบเมื่อใช้เสร็จแล้วนะครับ การเก็บรักษาหลังจากใช้งานแล้วทุกครั้งนะครับ จะต้องล้างทำความสะอาดจอบ แล้วก็เช็ดให้แห้ง ทาด้วยน้ำมันกันสนิมส่วนที่เป็นโลหะ ถ้าด้ามจอบหลวมหรือชำรุด ต้องรีบซ่อมแซมให้ด้ามจอบนั้นกระชับแน่นสนิท ถ้าตัวใบจอบนั้นบิดงอหรือบิ่น ให้นักเรียนใช้ค้อนทุบหรือดัดให้อยู่ในสภาพเดิมนะครับ จะได้ใช้งานได้นานขึ้น นะครับ นักเรียนมีไหมครับที่บ้าน ถ้ามีทดลองนำมาขุดดินดูนะครับ อุปกรณ์ปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ชนิดต่อไปคือช้อนปลูก ช้อนปลูกเนี่ยทำจากเหล็กที่ตีเป็นแผ่นแบนๆนะครับ ดัดให้โค้งคล้ายๆกับช้อนกินข้าว นะครับ ปลายมีความแหลมมน มีด้ามชนิดที่เป็นด้ามเหล็กก็มีด้ามไม้ก็มีนะครับ ช้อนปลูกนี่ใช้สำหรับขุดหลุมเล็กๆ เพื่อปลูกต้นไม้นะครับ หรือขุดย้ายต้นกล้านะครับ ไปใส่ในกระถางนะครับการเก็บรักษาช้อนปลูกนะครับ หลังจากใช้งานเสร็จแล้วทุกครั้งต้องล้างทำความสะอาด เช็ดให้แห้งนะครับ แล้วก็ทาน้ำมันกันสนิมส่วนที่เป็นโลหะ ฉะนั้นเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยเมื่อใช้เสร็จแล้วนะครับ อาจจะแขวนหรือวางไว้บนชั้นให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เพื่อสะดวกในการหยิบมาใช้ในครั้งต่อไปนะครับ เครื่องมือปลูกไม้ดอกไม้ประดับชนิดต่อไปก็คือส้อมพรวน ส้อมพรวนเนี่ยทำด้วยโลหะลักษณะคล้ายส้อมกินข้าวนะครับ ใช้สำหรับพรวนดินรอบๆต้นไม้นะครับ ต้นไม้ที่มีขนาดเล็กนะครับ พรวนดินให้ร่วนซุย หรือใช้ขุดใช้ถอนวัชพืชนะครับนะเป็นการช่วยเราผ่อนแรงนะครับ ไม่ควรใช้กับดินที่แข็งๆจะทำให้ส้อมพรวนนั้นงอได้นะครับ หรือใช้กับดินเหนียวเนี่ยส้อมพรวนก็จะงอได้หรือว่าชำรุดได้ เพราะจะทำให้ส่วนที่เป็นฟันเป็นซี่ๆนั้นงอนะครับ เพราะส้อมพรวนนั้นไม่แข็งแรงเหมือนกับจอบหรือว่าเสียม เมื่อใช้เสร็จแล้วควรเก็บรักษาก็คือ ตั้งเช็ดให้แห้งทาด้วยน้ำมันกันสนิมส่วนที่เป็นโลหะ แล้วก็นำไปแขวนหรือเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยครับ อุปกรณ์และเครื่องมือในการปลูกไม้ดอกไม้ประดับชนิดต่อไปคือกรรไกรตัดกิ่งนะครับ ใช้สำหรับตัดแต่งกิ่งไม้ที่มีขนาดเล็ก เมื่อใช้ก็จะปลดล็อกนะครับ อาจจะมีล็อกที่ปลายกรรไกรทำให้สปริงยืดออก เมื่อใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ปิดล็อกที่ปลายกรรไกรนะครับ เวลาใช้เสร็จเรียบร้อย เก็บรักษา นะครับ การเก็บรักษาก็คือหลังจากใช้กรรไกรเสร็จเนี่ยจะมียางไม้ติดมา เราก็ทำความสะอาด อาจจะใช้น้ำมันชุบผ้าแล้วก็เช็ดบริเวณที่เป็นโลหะนะครับ เพื่อป้องกันสนิม แล้วก็เก็บเข้าที่นะครับ อาจจะไปแขวนหรือเก็บเข้าชั้นในตู้ให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากเราได้รู้จักเครื่องมือแล้ว เดี๋ยวเรามาเรียนรู้การปลูกไม้ดอกไม้ประดับกันนะครับ ว่าการปลูกนั้นจะต้องมีวิธีการปลูกอย่างไร ดอกไม้ประดับนั้นก็มีหลายชนิดนะครับ แต่วิธีปลูกนั้นก็แตกต่างกันออกไป ไม้ดอกชนิดแรกก่อนนะครับ คือดาวเรือง ดาวเรืองเนี่ยเป็นพืชที่เจริญเติบโตได้ดีนะครับ ในดินทุกสภาพ ชอบแสงแดด การปลูกดาวเรืองก็ควรปลูกในกลางแจ้งนะครับ ดอกดาวเรืองจะมีลักษณะรูปทรงเป็นวงกลม มีสีเหลือง ออกดอกเต็มต้นนะครับ ขยายพันธุ์โดยใช้เมล็ด เรามาดูวัสดุอุปกรณ์นะครับ ที่ใช้ในการปลูกดาวเรือง หนึ่ง เมล็ดพันธุ์ดาวเรือง สอง ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอก สาม จอบ สี่ ช้อนปลูก ห้า ซ่อมพรวน หก บัวรดน้ำ ขั้นตอนการปลูกดาวเรือง เลือกแปลงปลูกนะครับ ทำแปลงปลูกให้มีความกว้างประมาณ หนึ่ง เมตร ความยาวตามความเหมาะสมนะครับ ขุดดินตากแดดทิ้งไว้ประมาณ หนึ่ง สัปดาห์เพื่อฆ่าเชื้อโรค จากนั้นก็ขุดหลุมหลังจากที่ตากดินทิ้งไว้ หนึ่ง สัปดาห์แล้วนะครับ ก็ขุดหลุมโดยให้แต่ละหลุมนั้นห่างกันประมาณ สามสิบ เซนติเมตร หยอดเมล็ดดาวเรืองลงไป หนึ่ง หลุมก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร แล้วก็กลบดิน รดน้ำให้ชุ่มนะครับ ใส่ปุ๋ยหมักและปุ๋ยคอกให้ทั่วแปลง แล้วก็รดน้ำ การดูแลรักษานะครับ หลังจากที่เราปลูกต้นดาวเรืองไปแล้ว เราก็รดน้ำเช้าเย็นนะ เมื่อต้นดาวเรืองโตขึ้นมา เราก็พรวนดินรอบๆโคนต้น กำจัดวัชพืชนะ เป็นประจำ แล้วก็ ประมาณเด็ดยอดนะครับ เด็ดยอดดาวเรืองทิ้ง เพื่อให้ดาวเรืองนั้น แตกเป็นพุ่มออกมา แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากเราปลูกไปแล้วนะครับ ประมาณ สี่สิบห้า วันถึง หกสิบ วัน ดาวเรืองก็จะเริ่มออกดอก อันนี้แล้วแต่ชนิดของพันธุ์ต้นดาวเรืองนะครับ ว่าเป็นชนิดใดออกดอกเร็วหรือช้า ไม้ดอกชนิดต่อไปก็คือการปลูกบานไม่รู้โรย บานไม่รู้โรยนะครับ จะเป็นไม้พุ่มเตี้ยสูงประมาณ หกสิบ เซนติเมตร กิ่งและใบของต้นบานไม่รู้โรยนั้นก็จะมีขนนะครับ ปกคลุมอยู่ ลักษณะของใบก็จะยาวรี ปลายใบก็จะแหลมหรือมน ขอบเรียบ ใบจะออกเป็นคู่นะครับ ตรงข้ามกันนะ กิ่งหนึ่งก็จะมีใบตรงข้ามกันเป็นคู่ ออกดอกช่อหนึ่งก็ประมาณ ช่อละ สองถึงสี่ ดอก มีดอกสีขาว ดอกสีม่วง ดอกสีชมพู มีกลีบดอกที่แข็งและสั้นนะครับ บานไม่รู้โรยก็จะมีกลีบดอกที่แข็งและสั้น รวมกันเป็นพุ่มเล็กๆนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณครึ่งนิ้ว ขยายพันธุ์ โดยใช้เมล็ดนะครับ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการปลูกบานไม่รู้โรย ก็จะมีเมล็ดบานไม่รู้โรย ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก จอบ ซ่อมพรวน ช้อนปลูก แล้วก็บัวรดน้ำครับ ขั้นตอนการปลูก เลือกบริเวณที่ปลูกขนาดกว้าง หนึ่ง เมตร ยาว สี่ เมตร ใช้จอบถากบริเวณแปลงปลูก แล้วก็ขุดดินนะครับ เป็นแนวให้ลึกประมาณ สามสิบ เซน ยกแปลงปลูกนะครับ ตากแดดหรือว่าขุดดินตากแดดทิ้งไว้ประมาณหนึ่งสัปดาห์เพื่อฆ่าเชื้อโรค จากนั้นก็ใช้ส้อมพรวนย่อยดินนะครับ ให้ละเอียด ปรับหน้าดินให้เรียบทั่วทั้งแปลงเลย นะครับ แล้วก็ใช้ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับ คลุกเคล้าในดินนะครับ จากนั้นก็โรยเมล็ดพันธุ์ดาวเรืองให้กระจายไปทั่วแปลง นะครับ ใช้ดินโรยทับเมล็ดบางๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ วิธีการดูแลรักษารดน้ำนะครับ แปลงปลูกเช้าเย็น ใส่ปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยหมักสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง หมั่นพรวนดินให้ร่วนซุยนะครับ แล้วก็กำจัดวัชพืชเป็นประจำ ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ วันจึงจะออกดอก การปลูกคุณนายตื่นสาย คุณนายตื่นสาย เป็นพืชที่คลุมดินต้นเตี้ย ใบมีลักษณะอวบน้ำเป็นแท่งรูปเข็ม ใบยาวประมาณหนึ่งนิ้ว ใบมีสีเขียวอ่อนเป็นมัน ดอกมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณหนึ่งนิ้วถึงสองนิ้วครึ่ง นะครับ กีบนะครับ กีบดอกบางนะครับ มีทั้งกีบดอกชั้นเดียว กีบดอกหลายสี ซ้อนกันหลายสี คุณนายตื่นสายเหมาะที่จะปลูกบริเวณที่มีอากาศร้อน มีอากาศแห้งแล้ง ต้นคุณนายตื่นสายชอบดินปนทรายนะครับ ขยายพันธุ์ ต้นคุณนายตื่นสายก็จะใช้วิธีการปักชำ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ปลูกต้นคุณนายตื่นสายก็จะมีกิ่งที่ใช้สำหรับปักชำก็คือกิ่งต้นคุณนายตื่นสาย ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก จอบ ส้อมพรวน ช้อนปลูก แล้วก็บัวรดน้ำ ขั้นตอนการปลูกยกแปลงตามขนาดที่ต้องการนะครับ แล้วก็ขุดดินทิ้งไว้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ รดน้ำให้ทั่วแปลงปลูกเพื่อทำให้ดินนิ่มนะครับ ใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกลงไปให้ทั่วแปลงแล้วรดน้ำให้ชุ่ม จากนั้นก็ปักกิ่งคุณนายตื่นสายลงไปในดินนะครับ ทิ้งไว้ระยะเวลาหนึ่ง กิ่งก็จะแตกออกมานะครับ จนเต็มแปลง การดูแลรักษาต้นคุณนายตื่นสาย รดน้ำวันละครั้งนะครับ รดในตอนเช้า ใส่ปุ๋ยหมักหรือว่าปุ๋ยคอกก็ได้นะครับ สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง หมั่นพรวนดินให้ร่วนซุยอยู่เสมอ กำจัดวัชวัชพืชนะครับ และศัตรูพืชของคุณนายตื่นสายเป็นประจำนะครับ เมื่อออกดอกแล้วนะครับ ก็จะเกิดความสวยงาม ดอกนั้นมีหลายสีนะครับ เรามาดูการปลูกไม้ประดับบ้างนะครับ ไม้ประดับชนิดแรกเลยนะครับ ก็คือฤาษีผสมนะครับ ที่เรารู้จักกันดีและเคยเห็นฤาษีผสมเนี่ยเป็นพืชคลุมดินครับ มีหลายชนิดด้วยกัน แต่ละชนิดนั้นก็มีใบสวยงาม เช่น ใบสีเขียว สีม่วง สีแดง สีน้ำตาล ใบของฤาษีผสมนั้นก็มีลักษณะเป็นรูปหัวใจนะครับ ขอบเป็นหยักๆก็มีนิยมใช้ตกแต่งสวนหย่อมกัน หรือตามอาคารสถานที่ต่างๆ ขยายพันธุ์ด้วยการปักชำนะครับ ต้นฤาษีผสมขยายพันธุ์ด้วยการใช้กิ่งนั้นนำมาปักชำ วัสดุอุปกรณ์ในการปลูกต้นฤาษีผสมก็จะมีกิ่งฤาษีผสมที่ใช้ในการปักชำนะครับ ปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยหมัก มีจอบ มีส้อมพรวน บัวรดน้ำ แล้วก็กรรไกรตัดแต่งกิ่ง ขั้นตอนการปลูกฤาษีผสมก็ไม่ยากนะครับ เราเลือกแปลงปลูกให้ดีนะครับ มีขนาดกว้างประมาณ หนึ่งเมตร ความยาวแล้วแต่ความเหมาะสมของเรานะครับ พรวนดินขุดหน้าดินทิ้งไว้ประมาณ หนึ่ง สัปดาห์เพื่อฆ่าเชื้อโรคนะครับ ให้แสงแดดฆ่าเชื้อโรคก่อนนะครับ จากนั้นก็ใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำในดินให้ชุ่ม นำกิ่งฤาษีผสมนะครับ ปักลงไปในดินให้กิ่งฤาษีผสมที่เราปักนั้นห่างกันประมาณ สามสิบ เซนติเมตรนะครับ การดูแลรักษา หมั่นพรวนดินใส่ปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยหมักสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กำจัดวัชพืชศัตรูพืชเป็นประจำ รดน้ำต้นฤาษีผสมเช้าเย็นนะครับ แล้วก็จะให้ผลผลิตนะครับ ใบก็จะเกิดความสวยงาม นักเรียนลองทำดูนะครับ ถ้าที่บ้านมีต้นฤาษีผสม ลองปลูกตามขั้นตอนที่คุณครูแนะนำไปนะครับ ก็จะได้ไม้ประดับที่สวยงามให้แก่นักเรียนไว้ประดับบ้านตกแต่งสวนได้มากขึ้นนะครับ ไม้ประดับชนิดต่อไปนะครับ คือการปลูกพลูด่าง พลูด่างเนี่ยเป็นไม้เลื้อยนะครับ ใบมีลักษณะเป็นรูปหัวใจ มีสีเขียวนะครับ สลับกับสีเหลืองนวลๆนะครับ ต้นมีลักษณะอ่อนช้อย พลูด่างนะครับ เป็นพืชที่มีรากอากาศ จึงเจริญเติบโตได้ดีทั้งในดินและในน้ำ สามารถปลูกได้ทั้งในกระถางนะครับ ที่มีดินนะครับ ทั้งในแจกันที่มีน้ำและแปลงปลูก พลูด่างนั้นขยายพันธุ์ด้วยวิธีการปักชำ ใช้กิ่งมาปักชำนะครับ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการปลูกพลูด่าง ก็จะมีกิ่งพลูด่างที่ใช้ปักชำนะครับ ปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยหมัก ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ กรรไกรตัดแต่งกิ่ง ส้อมพรวน จอบ และก็บัวรดน้ำ ขั้นตอนการปลูกพลูด่างนะครับ ก็จะใช้จอบขุดพลิกหน้าดินนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ เพื่อให้แสงแดดนั้นได้ฆ่าเชื้อโรคในดินก่อนนะครับ ผสมดินกับ ปุ๋ยอินทรีย์นะ เช่นแกลบ ขุยมะพร้าว หรือเศษใบไม้ แล้วก็ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมักนะครับ ในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง หรือสองต่อหนึ่งก็ได้ ก็คือดินสองส่วน ปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยหมักหนึ่งส่วน เตรียมกิ่งพลูด่างนะครับ ที่ไม่อ่อนแล้วก็ไม่แก่จนเกินไปที่เราจะปักชำนะครับ ตัดกิ่งให้ยาวประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร จากนั้นก็นำกิ่งพลูด่างนั้นปักลงไปในดิน จากนั้นใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับ การดูแลรักษาต้นพลูด่างที่เราปักชำไว้ก็รดน้ำนะครับ เช้าและเย็นทุกวัน หมั่นพรวนดินเป็นประจำ กำจัดวัชพืชศัตรูพืชนะครับ ใส่ปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยหมักให้กับพลูด่างที่เราปักชำไว้สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง พลูด่างนะครับเป็นไม้ประดับ ฉะนั้นจึงมีใบที่สวยงามนะครับ ใช้ปลูกในร่มหรือว่ากลางแจ้งก็ได้นะครับ พลูด่างชอบน้ำมากนะครับ นักเรียนสามารถนำไปปลูกนะปลูกได้ง่ายแล้วก็ขึ้นได้ง่ายด้วยนะครับ การปลูกว่านกาบหอยแครงแคะ ว่านกาบหอยแครงแคะ เป็นพืชคลุมดินใบเดียวออกเรียงสลับเป็นกาบหุ้มรอบต้น มีใบเป็นรูปหอก ปลายใบแหลม โคนตัด ขอบใบเรียบ แผ่นใบหนา ด้านบนมีสีเขียวเข้ม ใต้ใบมีสีม่วง ต้นกาบหอยแครงแคะไม่มีก้านใบ ช่อดอกออกที่ช่อใบนะครับ ชอบแสงแดดปานกลาง ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการปักชำหรือว่าแยกหน่อ อุปกรณ์นะครับ ก็จะมีหน่อหรือว่ากิ่งว่านกาบหอยแครงแคะ ปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยหมัก จอบนะครับ ซ่อมพรวน บัวรดน้ำ ขั้นตอนการปลูก ใช้จอบขุดพลิกหน้าดินตากแดดทิ้งไว้ประมาณหนึ่งสัปดาห์เพื่อฆ่าเชื้อโรค รดน้ำให้ชุ่มนะครับ ให้ดินชุ่ม ใส่ปุ๋ยคอกไปให้ทั่วแปลง รดน้ำให้ชุ่มอีกครั้งหนึ่ง ปักกิ่งหรือหน่อนะครับของต้นว่านหอยแครงแคะนะครับ ลงไปในดินให้มีระยะห่างระหว่างต้นประมาณหนึ่งฝ่ามือของผู้ปลูกนะครับ ปลูกไปจนทั่วแปลง การดูแลรักษานะครับ ต้นกาบหอยแครงแคะนั้นให้รดน้ำเช้าเย็น แล้วก็หมั่นพรวนดินนะครับ กำจัดวัชพืชศัตรูพืช แล้วก็ใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับ ลงไปให้ต้นกาบหอยแครงแคะนี่ก็ใส่สัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับ ต้นกาบหอยแครงแคะนะครับ มักจะใช้ไปในลักษณะที่จัดสวนนะครับ หรือว่าไปจัดสวนหย่อมนะไปจัดสถานที่ต่างๆ ให้เกิดความสวยงามนะครับ เราจะเห็นว่ามีการปลูกไว้ตามรั้วหน้าบ้านนะครับ ถ้านักเรียนเนี่ยเดินผ่านไปเนี่ยลองสังเกตดูนะครับ จะปลูกง่ายแล้วก็ขึ้นง่าย ดูแลรักษาง่ายนะครับนะนักเรียนสามารถนำมาปลูกเองได้นะครับ ที่บ้านจะใส่กระถางปลูกก็ได้นะครับ ทดลองทำดูนะครับ เราจะได้มีต้นไม้เพิ่มขึ้นที่บ้านเราอีกหนึ่งต้น เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เครื่องมือและอุปกรณ์ในการปลูกไม้ดอกไม้ประดับไปแล้วนะครับ ก็มีอยู่ด้วยกันหลายชิ้นด้วยกัน มีบัวรดน้ำ ถังน้ำ สายยาง มีจอบ มีเสียมนะครับ ซ่อมพรวน ช้อนปลูก กรรไกรตัดกิ่ง ก็จะเป็นเครื่องมือที่เราพบเห็นกันได้ทั่วๆไปนะครับ เครื่องมือที่ใช้ปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะก็ ง่ายๆอย่างนี้นะครับ เราสามารถนำมาใช้ได้ส่วนวิธีการปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะครับครูก็ได้แนะนำไปไม้ดอกสามอย่าง ไม้ประดับสามอย่างก็คือสามารถปลูกได้เองนักเรียนสามารถปลูกได้เองนะครับอย่างเช่นบานไม่โรยคุณนายตื่นสายนี่ก็จะปลูกได้ง่ายนะครับ เพราะว่าเป็นไม้ดอกและขึ้นง่ายด้วยโดยการใช้เมล็ดนะครับต้นบานไม่โรยก็ใช้เมล็ด ส่วนคุณนายตื่นสายก็ใช้วิธีวิธีการปักชำนะครับส่วนไม้ประดับนะครับก็มีฤาษีผสมพลูด่างว่านกาบหอยอันนี้นักเรียนก็ลองทดลองปลูกดูนะครับ อย่างเช่นฤาษีผสมก็ใช้วิธีการปักชำพลูด่างนี่ก็จะปักชำเหมือนกันแล้วขึ้นได้ง่ายด้วยนักเรียนสามารถปลูกในกระถางก็ได้นะครับถ้าไม่มีแปลงปลูก ลองทดลองปลูกกันดูนะครับแล้วก็เป็นยังไงก็ เปิดเทอมแล้วมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่านักเรียนปลูกต้นไม้ได้เพิ่มมากขึ้นหรือไม่นะครับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่นักเรียนไม่มากก็น้อยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ